เปลี่ยนกลุ่มลูกค้าให้จ่ายเงินง่ายขึ้นด้วยวิธีนี้ค่ะ ขอแสดงความยินดีกับใครที่ได้มีโอกาสได้เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะ เพราะว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ให้แบบหมดเปลือกเลยนะคะสำหรับใครที่รู้สึกว่าช่วงนี้เราขายยากมากขึ้น สินค้าเหมือนกันขายในราคาเดียวกัน แต่ทำไมเพจเราขายไม่ได้ อีกเพจหนึ่งทำไมเขาขายดีจัง และที่สำคัญตอนนี้นะคะ เชื่อว่าหลายๆคน รู้สึกว่าลูกค้าเริ่มหดหายใช่ไหมคะ ลูกค้าใหม่ก็เริ่มหายากมากขึ้น บางคนก็บ่นในเรื่องของการยิงแอดนะคะ ค่าแอดนี่แพงสูงขึ้นนะ กำไรก็ไม่เกิดนะคะ พอเราไม่มีเงินตรงนี้จากการขายของก็ไม่มีเงินที่จะไปยิงแอดต่อยอดใช่ไหมคะ ปัญหานี้จะหมดไปค่ะ แค่คุณเข้าใจเรื่องนี้ อันดับแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการออกมาให้ประโยชน์หรือว่าสร้างคุณค่าให้กับเพจของคุณนั่นเองค่ะ วิธีนี้ยังใช้ได้ผลนะคะ 80 15 5 80% ควรจะเป็นเนื้อหาที่เป็นประโยชน์นะคะ ต่อกลุ่มลูกค้าของคุณนะคะ สร้างคุณค่านะคะให้กับลูกค้าของคุณ คือขอขยายความคำว่าคุณค่านะคะสำหรับมือใหม่อาจจะไม่เข้าใจคำว่าคุณค่ามันคืออะไรนะคะ คุณค่าก็คือคอนเทนต์ที่เป็นประโยชน์นะคะ เวลาที่เราออกมาไลฟ์สด เวลาที่เราทำคลิปวิดีโอ เนื้อหาเหล่านี้นะคะ เป็นประโยชน์ต่อคนฟังนะคะ คนฟังก็คือลูกค้าของเราเป็นประโยชน์ต่อเขาไหม มันตรง pain point มันตรงกับปัญหาที่เขามีอยู่ไหม มันตรงกับสิ่งที่เขาต้องการหรือเปล่า หรือว่ามันตรงกับสิ่งที่เขากำลังมองหาหรือเปล่า ประมาณนี้นะคะ เราพยายามที่มาทำคอนเทนต์ตรงนี้ให้มันเกิดประโยชน์ต่อกลุ่มลูกค้าของเรา และที่สำคัญก็จะต้องเชื่อมกับสิ่งที่เราจะขายด้วยนะคะ ค่อยๆเชื่อม อย่ามุ่งเน้นไปเพียงแค่ ยอดขายอย่างเดียว แต่เราจะต้องมุ่งเน้นไปที่ประโยชน์แล้วก็กำไรที่ลูกค้าเขาจะได้รับนะคะ เพราะฉะนั้นเนื้อหา 80% ก็จะอยู่ในส่วนนั้น ส่วนอีก 15% ก็จะเป็นในเรื่องของรีวิวนะคะ testimonial ก็คือการบอกต่อนะคะ โดยที่เรานะคะ ให้คนที่เป็นลูกค้าเก่าเราเขาใช้บริการแล้วเขารู้สึกว่าเขาได้คุณค่าและที่สำคัญสินค้าของเราตรงปกนะคะ แก้ไขปัญหาได้จริง ให้ลูกค้ากลุ่มนี้เข้าไปบอกต่อให้กับเรา หรือถ้าเกิดว่าเรามีรีวิวของลูกค้าที่เขาทำรีวิวให้เรา แล้วก็เอามาลงไว้ในเพจ เพื่อเป็นการสร้างความน่าเชื่อถือ เพื่อเป็นการสนับสนุนนะคะ ในความเชื่อให้กับกลุ่มลูกค้าใหม่เราที่ยังมีความลังเลอยู่ ให้ตัดสินใจง่ายมากขึ้นนะคะ ส่วนอีก 5% ก็อาจจะมีการจัดโปรโมชั่นบ้างนะคะ เขาเรียกว่าโปรโมชั่น หรือว่า gift voucher อะไรต่างๆ ให้กับลูกค้าใหม่หรือว่าลูกค้าเก่านะคะ แล้วแต่เห็นสมควรนะคะ จริงๆ การลดราคาหรือว่าการจัดโปรโมชั่นทำได้นะคะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจำเป็นต้องทำเสมอไปนะคะ อันนี้ก็ให้เป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ เชื่อว่าคอนเทนต์ของเรานะคะจะเป็น จุดดึงดูดที่จะทำให้เราได้ลูกค้าตรงกลุ่มมากขึ้นนะคะ คนที่ไม่สนใจ คนที่ไม่ชอบ เขาจะไม่มาฟังคอนเทนต์ของคุณ แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ คนที่คุณอยากให้ฟัง แล้วคุณสามารถไปสะกิดใจเขาได้ตรงประเด็น ตรงปัญหา ตรงสถานการณ์นะคะ แน่นอนคนกลุ่มนี้ก็จะเข้ามาฟังของบางสิ่งบางอย่าง เราไม่ได้ทำเพื่อให้ทุกคนนะคะ แต่เราทำให้กับลูกค้าบางกลุ่มเท่านั้นจริงไหมคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้าค่ะ